ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะเคยเห็นกันไหมรุ่นนี้ นานๆทีจะเจอนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris Premium นะคะ เป็นตัว Sport Premium หลังคาดำนะคะ สวยมากๆเลยสำหรับใครที่ตามหาอยู่นะคะ รีบนะ นานๆมาทีและมีคันเดียวด้วยนะคะสำหรับ Yaris Sport Premium นะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีรถสีแดงหลังคาดำ two-tone นั่นเอง กระจังหน้านะคะ กระจังเท่ๆเลยนะ ดีไซน์แบบไฟ daylight นะคะ สวยๆเลยนะคะ รับกับกระจังนะคะ ไฟ แอล อี ดี ตัดหมอกคู่ล่างมาให้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ นี่นะคะ รถ ห้า ประตูอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะนำเสนอเลย รถสวยฉ่ำมากๆ ล้อเดิมศูนย์นะคะ ยางคุณภาพดีนะคะ เป็นยางปีใหม่ดันลอปค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกด้วย และหลังคาของเขานะคะ ก็เป็นหลังคา Black Top แบบนี้เลยค่ะ มือจับนะคะ Used for New Yaris ตรงรุ่นนะคะ เป็นมือจับที่รองโครเมียมมาให้ด้วยค่ะ มามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะสำหรับรถ ห้า ประตูแฮชแบ็กนะคะ Yaris ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ครองใจหลายๆคนนะคะ และใครที่เป็น เป็นแบบว่าสาวกของ Toyota นี่ต้องพูดอย่างนี้นะคะ นี่ Yaris ตรงรุ่นเลยนะนะคะ มีในส่วนของกล้องด้านหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะ ห้องสัมภาระนะคะ ได้พื้นที่แบบกว้างจุใจนะคะ เขาเป็นรถ ห้า ประตูที่ได้พื้นที่แบบกว้างเหมือนเก๋งอะทุกคนนะคะ ขอเกี่ยวแขวนเบาะพับราบได้นะคะ ให้ดูว่ารถที่ไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ น็อตเดิมๆ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมมาแบบนี้เลยค่ะ ภายในนะคะ แอร์เย็นฉ่ำแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะที่นั่งของผู้โดยสารนะคะ ก็นั่งได้กว้างๆเลยอ่ะ คือลืมไปเลยว่าเป็นรถ ห้า ประตูอ่ะ ได้พื้นที่เยอะมากๆนะคะ นี่คือเบาะหนังนะคะ ตัดเย็บได้สีน้ำเงินนะคะ สวยมากๆเลยนะ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านเลย มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ตรงนี้ให้นะคะ สองช่องด้วยนะ สำหรับที่นั่งคนขับเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ที่นั่งคนขับนะคะ ได้ชุดเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันนะคะ เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะคะ พร้อมแล้วมาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกคน รถสวยมากๆนะคะ ไมล์น้อยวิ่งไป หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ปุ่ม Push Start นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ ได้พวงมาลัยนะคะที่เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ นี่นะคะสองฝั่งนะคะใช้งานได้เลยนะคะ ตรงกลางนะคะคอนโซลก็จะได้คอนโซลที่เป็นแบบความสปอร์ตนะคะ luxury แบบนี้มาให้นะคะ ได้จอนะคะ ขนาดกำลังดีเลยนะ เป็นจอศูนย์โตโยต้าเลยค่ะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ มีให้ครบเลยนะ นี่นะคะ ก็จะเป็นกล้องหลังนะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิง่ายๆเลย นี่เพื่อนๆค่ะ ได้เกียร์ออโต้ขับสบายๆ book service ติดรถมาให้ด้วย กระจกตัดแสงรบกวนนะคะ กระจกแบบออโต้เลยค่ะ ไฟหน้าเก๋งอยู่นี่นะคะ กลางเก๋งก็มีด้วยเช่นกัน ม่านบังแดดนะคะ สไลด์เปิดนะคะ ก็จะได้กระจกนะคะ ไว้ส่องกันได้เลย คันนี้นะคะก็เป็น Toyota Yaris Sport Premium Two Tone อีกหนึ่งคันนะคะ ที่ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสน เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคาพิเศษเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถแบรนด์หลักๆนะคะ ไว้จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มๆแบบฟรีดาวน์เลยนะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ รถประวัติดีเข้าศูนย์เช็คทุกระยะค่ะพลอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะสำหรับใครนะคะที่ต้องการออกรถนะคะทำยังไงนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ด้านล่างคลิปนะคะ ติดต่อได้นะคะ ปรึกษาเคสได้ ปรึกษาฟรีค่ะ ในการออกรถใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างนะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบขัดเคลือบสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ทุกอย่างอยู่ในแพ็กเกจ เก้าเก้าเก้า แล้วนะคะ อย่ารอช้านะคะ เห็นคลิปนี้แล้วนะ แคปหน้าจอติดต่อช่องทางหน้าโปรไฟล์ หรือด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ยินดีช่วยออกรถค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ